Record ก็คือแดงนะครับ step แรกแดงก็จะแดงทั้งคู่พอกดเริ่มนะครับแดงก็จะแดงทั้งคู่ จากนั้นฝั่งนี้ยังแดงอยู่นะ ก็จะเป็นเหลือง เหลืองก็มาติด นะ จากเหลืองก็เป็นเขียว ครับฝั่งนี้ยังแดงอยู่นะ อ่า จากนั้น จากเขียวก็เป็นเหลือง แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น เหลือง จากเหลืองตัวนี้ก็จะกลับมาแดง แล้วอันนี้ก็จะมา เขียว อ่า วันนี้พอเขียวเสร็จปั๊บ กลับ จากเขียวเป็น เหลืองฝั่งนี้แดงอยู่นะแดงอยู่นะ จากเหลืองเป็น แดง นะครับ พอแดงทั้งคู่ปุ๊บก็เหมือนเดิม แดงเป็น เหลือง เหลืองเป็น เขียว จากเขียวเป็น เหลือง จากเหลืองเป็น แดง แล้วจากตัวนี้ แดงอยู่ก็กลายเป็นเหลือง จากเหลืองเป็น เขียว จากเขียวเป็น เหลือง พอเขียวเป็นเหลืองปุ๊บ แดงนี่วิ่งมาแล้ว เป็นเหลืองละ
คือคือมันทำงานพร้อมกันใช่ไหมพี่เหมือนเหมือนไฟแดงเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนไฟแดงเลย step เหมือนไฟแดงเลยครับ เนี่ยให้มาไล่ทำงานแบบนี้เลย ไล่ทำงานวนไปเลยครับ แล้วก็กด stop ก็จะหยุดการทำงาน อันนี้ไปทำนอกรอบแต่ว่าตอนส่งอ่ะ ต้องมีส่งเพราะว่าอย่าลืมที่จะให้ส่งคลิป แล้วก็ส่งตัวใบงานด้วยครับผม
ได้ครับ
อ่า คนรัก
ครับผม
โอเคป่ะอันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจพี่แต่ <laughs> โอ้โห คือ ไฟตอนแรกมันเริ่มแดงใช่ไหมพี่
ใช่แดงทั้งคู่
แดงคู่
แดงทั้งคู่ก่อนถูกป่ะ
ครับ
พอแดงทั้งคู่ปุ๊บแยกหนึ่งอ่ะมันก็จะวิ่งมาเหลือง มันก็จะวิ่งมาเขียวใช่ไหมครับ
ครับ
พอมันเขียวปุ๊บมันจะต้องกลับไปเป็นเหลืองใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเหลืองก็จะลงมาถูกไหมครับเหลืองมาคู่กัน
ครับ
พอเหลืองมาคู่กันปั๊บไอ้แยกแรกอ่ะมันก็จะกลับไปเป็นแดงถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วเหลืองนั่นก็จะมาเป็นเขียว อ่า แล้วพอเขียวแยกที่สองกลับไปเป็นเหลืองปุ๊บ ไอ้แยกแรกอ่ะก็จะมาเป็นเหลืองชนกันแล้ว
อืมก็วนไปอย่างนี้แค่นี้ใช่ไหมพี่
ใช่ก็วนวนเหมือนเหมือนไฟเขียวไฟแดงจริงๆอะครับ
อืมโอเคครับ
อ่า ตอบก่อน
แล้วใบงานให้ส่งเป็นยังไงพี่
อันนี้ได้อันไหนครับ
ใบงานทั้งหมดครับ
ใบงานทั้งหมด ส่งเดี๋ยวส่งลงไดร์ไง
โอเคครับผม
มันจะมีนะงานคือมีหนึ่งมีรายงานใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวรายงานไอ้ตัวใบงานตัวใบงานก็คือเป็นสมมุติว่าใบงานที่หนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นสัญลักษณ์อยู่ด้านซ้ายแล้วก็บรรยาย ความหมายของสัญลักษณ์อยู่ด้านขวาแล้วก็จะเป็น leader แล้วก็จะเป็นอธิบาย นะครับ
ผม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวใบงานที่แปด คืออันซ้ายเหมือนอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องของตัวเจ็ดมาอีกสักรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ถึงมาเข้าตัวที่เป็นสองแยก
ครับผม
เท่ากับว่าหนึ่งกลุ่มก็จะมีส่ง สามงาน
ครับ
ส่วนตัวคลิปนำเสนอของ ตัวนี้ กับตัวของคุณจะย้อนกลับไปอีกตัวหนึ่งตรงนั้นอ่ะก็เอาคลิปเนี่ยเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ส่งงานได้เลยครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูเอง
ได้ครับ
อืม โอเคไหมพลัก
โอเคครับ
อ่ะ โอเคงั้นผม stop